เจาะลึก อันตรายแสงสีน้ำเงิน แสงสีน้ำเงินสามารถทะลุเข้าไปทำลายเซลล์รับแสงจอประสาทตาได้ โดยทำให้จอประสาทตาเสื่อมก่อนวัยอันควร ปกติพบในวัย ห้าสิบ ปี แต่พบในวัย ยี่สิบ ปีได้เช่นกัน ถ้าหากรับแสงสีน้ำเงินเป็นเวลานาน สอง แสงสีน้ำเงินนั้นทำให้เวลาชีวิตเปลี่ยน ทำให้นอนหลับยากขึ้น วิธีแก้ง่ายๆ คือการหลีกเลี่ยงการเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน สาม แสงสีน้ำเงินทำให้การนอนของคุณไร้คุณภาพ ฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมความอยากอาหารถูกรบกวน จนเกิดความไม่สมดุล หิวมากกว่าปกติ ส่งผลให้ร่างกายมีพลังงานต่ำ สี่ เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า
เนื่องมาจากการนอนหลับ ซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับอารมณ์และการได้รับแสงสีน้ำเงินเป็นเวลานาน ติดต่อกันเป็นประจำ จึงมีความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าปกติ
ห้า แสงสีน้ำเงินนั้นทำร้ายสีผิว
ซึ่งสามารถทะลุผิวได้ลึกกว่ารังสี ยู วี เอ และรังสี ยู วี บี หลายคนทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นประจำ จะเป็นฝ้าและกระทำให้ผิวเสื่อมและแก่ก่อนวัย สาเหตุมาจากแสงสีน้ำเงินนี่แหละครับ
แต่ถ้าหากใครหลีกเลี่ยงจากแสงสีน้ำเงินนี้ไม่ได้ แนะนำให้ทาครีมกันแดดที่คุณภาพสูง และแว่นกรองแสง
น้ำเงินโซสตรีทเบา เท่ แบรนด์จากเกาหลี ตอนนี้จัดโปรอยู่ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ จากปกติ สองห้าเก้าศูนย์
สนใจแว่นสุดเท่ที่ Glasses Society กันได้เลยนะจ๊ะ เร็ว รีบซื้อ เดี๋ยวจะไปหาซื้อแว่นเพิ่มแล้ว